สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอในวันนี้เราจะมาแชร์วิธีการทำไม้นำทางอัจฉริยะกันนะคะ คุณจะสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับการโปรแกรม Ultrasonic Sensor ในวิดีโอนี้เช่นกันค่ะ อุปกรณ์หลักๆที่ต้องใช้คือ Maker Uno Ultrasonic Sensor สอง ตัว LiPo Power Shield และ LiPo Rechargeable Battery และสายเชื่อมต่ออุปกรณ์ค่ะ อันดับแรกติดตั้ง LiPo Shield ที่ Maker Uno ต่อสายเชื่อมต่ออุปกรณ์ที่ Ultrasonic ต่อสายเชื่อมต่ออุปกรณ์แบบเดียวกันที่ Ultrasonic ทั้งสองตัว ต่อ Ultrasonic ตัวแรกที่ ground และ ห้า โวลต์ Trig Pin ต่อที่ pin สอง และ Echo Pin ต่อที่ pin สาม ต่ออัลตราโซนิกตัวที่สองแบบเดียวกัน Trig Pin ต่อที่ pin ห้า และ Echo Pin ต่อที่ pin หก เปิดหน้าต่างใหม่ที่ Arduino ไอ ดี อี Copy และวาง Sample Code ที่เราได้แชร์ไว้ใน Tutorial หลังจากนั้นอัปโหลดโค้ด ใน Sample Code นี้เมื่ออัลตราโซนิกตรวจจับวัตถุในระยะ สิบ เซนติเมตร คุณจะสามารถได้ยินสัญญาณแจ้งเตือน ขั้นตอนต่อไปนะคะ คือการติดตั้งอุปกรณ์ทั้งหมดเพื่อทำไม้นำทางอัจฉริยะ เราจะใช้เทปกาวขนาดใหญ่และ cable tie เพื่อติดตั้งอุปกรณ์บนไม้นำทาง เพื่อให้อุปกรณ์ทั้งหมดไม่หลุดออกจากไม้ค่ะ สำหรับวันนี้ขอจบคำแนะนำเพียงเท่านี้นะคะ และขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ